เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2559 วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ โดยสำนักกิจการนักเรียน จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2559 เพื่อให้นักเรียนบุคลากร ได้ร่วมเทิดพระเกียรติในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ตลอดจนการได้รำลึกถึงพระคุณของแม่ กิจกรรมภายในงานได้รับเกียรติจากอาจารย์วิเชียร เนียมน้อม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพร กล่าวถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ โดยเปิดกรวยถวายพานพุ่ม กล่าวคำอาเศียรวาท เนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา หลังจากนั้นทุกคนในพิธีก็ร่วมกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และต่อด้วยกิจกรรมแม่ลูกผูกพัน ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานที่เรียกน้ำตาจากหลายๆคนได้ไม่น้อย
นนท์ ก็เหมือนเด็กทั่วๆไปคนหนึ่งที่ อาจจะมีการหลงผิดไปแต่ตอนนี้นนท์เขาก็คือปรับปรุงตัวได้เมื่อมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็แม่ทุกคนก็คงให้โอกาสลูกไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงก็ให้โอกาสลูกเสมอ
กิจกรรมวันนี้ยังมีการมอบรางวัลการประกวดเขียนเรียงความ เนื่องในวันแม่ และการประกวดวาดรูประบายสีไม้ รวมถึงการมอบรางวัลการแข่งขันทวิกีฬาประเภททีม เป็นกิจกรรมปิดท้าย โดยวันนี้บุคลากรและครูของปัญญาภิวัฒน์ร่วมใจกันใส่เสื้อสีฟ้า เพื่อเทิดพระเกียรติแก่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทำให้บรรยากาศภายในงานดูสดใส เต็มไปด้วยความตื้นตัน